สวัสดีนะคะทุกๆคน เดี๋ยวเรามาให้สามรัฐนะคะวันนี้ สามรัฐเยอรมนีอังกฤษรัสเซียค่ะตัวนี้นะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะคะ สามรัฐเม็ดเดียวเหมือนเดิมนะคะ จัดไปเลยเม็ดเดียว เม็ดเดียวเอาไปเลยค่ะ ห้าสี่เม็ดที่สองหกสี่ เม็ดที่สามก็แปดสี่ค่ะ นะคะเรียงลำดับนะคะ เม็ดเดียวเม็ดกันนะคะแล้วก็เม็ดกันสามชุดเด่นนะคะ ชุดรองเจ็ดหกนะคะ เจ็ดหกห้าหกค่ะ เจ็ดหกห้าหกแล้วก็สี่เจ็ดนะคะกันสามชุดนะคะ นะคะกันสามชุดตัวนี้ตามสูตรนะคะ ตามสูตรนะคะตัวนี้ เม็ดเดียวค่ะจัดไปเลยสายลูดสายลากนะคะสองตัวนี้ค่ะลากห้าสี่หกสี่นะคะ ลากนะคะ ลากสองคู่นี้นะคะ รูดก็ รูดเราก็ให้รูดที่ หก หกกับสี่ค่ะ หรือไม่ก็ห้ากับสี่นะคะ ฟันตัวไหนดีแล้วฟันห้าสี่นะคะ คู่แรกนะคะเด่นคู่แรกนะคะ ฟันห้ากับสี่นะคะฟันห้าค่ะ รองสี่นะคะ สามตัวอาจจะมาห้าหกสี่นะคะ นะ สามตัวห้าหกสี่นะคะ หรือไม่ก็เจ็ดห้าสี่นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ห้าหกสี่เจ็ดห้าสี่ เลขนะคะตามสูตรนะคะ จัดไปเลยนะคะเน้นเยอรมนีแล้วกันนะคะนะ เมื่อวานก็ไปรัสเซียนะคะ นะ แต่ก็ไปได้นะคะ เยอรมนีแล้วก็รัสเซียนะคะที่จะไปตัวเม็ดเดียวนะคะ ตัวเม็ดเดียวนอกนั้นไปได้หมดนะคะ ถ้าใครอยากจะวัดดวงนะคะห้าสี่หกสี่ค่ะ นะถ้าใครอยากจะวัดดวงก็วัดที่ไม่ก็รัสเซียก็เยอรมนี ก็วัดดวงกันไปค่ะเม็ดเดียวจอดไหมนะคะ ถ้าห้าสี่มาถ้าศูนย์มาก็ห้าสี่ศูนย์ค่ะ ห้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่สามตัวนะคะ ลากแตกนะคะลากแตกก็จับลากเลยวัดดวงกันเอานะคะ ขอบคุณค่ะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะบ๊ายบาย